เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา นายอาจิตสัมพันธรัตน์ รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการส่งมอบรถยนต์โดยสารขนาด 12 ที่นั่ง เพื่อใช้ในราชการของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2559 ให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดที่ไม่มีรถยนต์ และทดแทนรถยนต์ราชการที่ใช้งานอายุเกิน 12 ปีจำนวน 57 คันใน 51 จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ทั้งนี้เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเข้าถึงประชาชนได้ในทุกพื้นที่ ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการตามนโยบายสำคัญต่างๆ
เราก็จะมีโอกาสนะครับในการที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้สะดวกยิ่งขึ้น การนำประชาชนเนี่ยเข้าไปศึกษาดูงานต่างๆ ก็จะใช้รถตู้ของเรา